เตรียมต้มข้าวโพด ต้มเผือก พอข้าวโพดกับเผือกจะสุกแล้ว เราก็ใส่กล้วย ต้มกล้วย ข้าวโพด เผือก กล้วย ต้มไว้เฮ็ดหยัง จักหน่อยถ้าเบิ่งขั้นต่อไปพี่น้อง <laughs> สูตรไอดาตามเคยพี่น้องเอ้ย หาแต่แนวง่ายๆมาฝากกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดของหวานกินกันพี่น้องมื้อนี้ บ้านดาเฮ็ดอันสูตร อ่า ตามแบบฉบับของดาตามเคย <laughs> ดาต้มข้าวโพด เผือก แล้วก็กล้วย เฮาสิมาเฮ็ดบวดสามสหายใส่กัน ไปเบิ่งเนาะว่าเฮามีหยังแหน่ต้องผสม เฮาก็มี อ่า น้ำอ้อย อันนี้คือ เอ่อ เขาเรียกน้ำตาลวานิลา ถ้าบ่มีก็บ่ใส่ก็ได้ แต่มันสิเพิ่มความหอม แล้วก็มะพร้าว มะพร้าวนี่ดาต้องนี่เลย น้ำหวานทุกชนิดต้องตราช้าง อืม สาคูเฮาสิมาแช่น้ำเย็นก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วจั่งเอาไปลวก น้ำตาลละลายแล้วเราก็ใส่เผือก เอ่อ ใส่กล้วย ใส่เผือกจ้ะ กล้วย เป็นจั่งใดนี่พี่น้องบวดสามเกลอของเฮาก็แล้วแล้วเรียบร้อย เผือกอันนาข้าวโพดแล้วก็กล้วยเฮาอันต้มหรือว่านึ่งเตรียมไว้แต่วานนี่ก็ได้ สมมุติว่าเฮาสิมีแขกมาเนาะเฮาก็เตรียมไว้แล้วเนาะ เออ ต้มเผือกต้มมันต้มกล้วยไว้ติล่ะต้มข้าวโพดเรียบร้อย แล้วก็สุดท้ายก็มาผสมกันแวบๆๆคือไอดาเฮ็ดหั้นเดะ แล้วก็ชิมได้เลยเซิ้นแซ่บพบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า